โยโยโยสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ IceStyle Channel นะครับ แล้วก็คลิปแนะนำ deck ในวันนี้อีกแล้วนะฮะ deck ที่ผมจะแนะนำในวันนี้ก็คือเจ้าริงโกคาซารุนะครับผมก็เป็น deck ตัวเล็กนะ แล้วก็ถือว่าเป็น budget budget deck ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู deck list กันก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีโกคาซารุนะครับสี่ใบฮิโกซารุสี่ใบบิดารุสามใบวิปป้าสามใบ แล้วก็อูกามอส V หนึ่งใบนะครับ พลังงานจะเป็นพลังงานพื้นฐานไฟนะครับ ยี่สิบ ใบเลยนะฮะอย่างเยอะนะฮะ แล้วก็ไอเทมจะมีไฮเปอร์บอลสามใบควิกบอลสี่ใบ เครื่องหอมวิวัฒนาการสองใบ เชือกหลบหนีหนึ่งใบ คันเบ็ดธรรมดาหนึ่งใบ เอนเนอร์จี้รีไซเคิล สองใบ ลูกอมประหลาดสี่ใบ แล้วก็ลูกโป่งสองใบนะครับ แล้วก็ support จะเป็นแมรี่นะครับสองใบ งานวิจัยศาสตราจารย์สามใบ แล้วก็คิบานะหนึ่งใบนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่า deck นี้มันเล่นประมาณไหนนะฮะ ก็จะมีพูดถึงโปเกมอนก่อนนะฮะ ก็จะมีสามตัวนี้เนาะ ก็ตัว ดาเมจนะฮะจะเป็นโกคาซารุนะครับผม ซึ่งโกคาซารุเนี่ยสามารถทำ ดาเมจ ได้สูงสุดที่ สี่ร้อย ดาเมจ นะครับผม แต่ว่าการที่จะทำได้ สี่ร้อย เนี่ยก็ต้องพึ่งดวงไปด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูท่าโจมตีของเขานะครับ ท่าแรกนะครับ ใช้จี้ไฟหนึ่งลูกนะครับผม ตี แปดสิบ คูณนะครับ หงายการ์ดห้าใบด้านบนของ deck เรานะครับ ดาเมจจะเท่ากับจำนวนการ์ดพลังงานที่อยู่ในนั้นคูณ แปดสิบ นะ แล้วก็ทิ้งการ์ดพลังงานที่หงายเจอที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด แล้วก็การ์ดที่เหลือกลับเข้า deck นะครับ ก็เวลาเขาโจมตีเนี่ยก็เปิด ห้า ใบบนสุดของ deck เนาะ แล้วก็ถ้ามีจี้กี่ใบก็คูณไป แปดสิบ ก็ตามที่เขาบอกเมื่อกี้เลยนะฮะ นี่ก็ที่ผมบอกว่าเขาสามารถทำ ดาเมจ ได้ สี่ร้อย นะครับ ก็คือถ้าเป็นจี้ห้าใบเลยเนี่ยก็จะเป็น แปด ห้า สี่สิบ นะครับ ก็คือ สี่ร้อย ดาเมจ แต่นั่นก็จะต้องเป็นช่วง late game แล้วนะ คือแบบว่าพยายามรีดการ์ดที่ไม่ใช่พลังงานนะออกจาก deck ให้ได้มากที่สุดนะฮะ ให้เหลือแค่พลังงานที่อยู่ใน deck นะฮะ โกคาซารุจะสามารถตี สี่ร้อย ดาเมจ ได้นะฮะ ไปที่อูกามัตวีนะครับผม ถ้าโจมตีอันแรกนะครับผมใช้หนึ่งจี้ไฟนะครับ ตี ยี่สิบ บวกนะครับผม ให้ฝ่ายตรงข้ามดูพลังงานพื้นฐานบนตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ดาเมจเพิ่มตามจำนวนการ์ดเหล่านั้นคูณ ยี่สิบ นะครับ หลังจากนั้นเอาการ์ดพลังงานที่ให้ดูกลับเข้า deck สมมุติว่าโกคาซารุนะครับผม โจมตีไปแล้วเขาก็ต้องทิ้งจี้ไปใช่ไหมเพื่อทำดาเมจนะครับ แล้วในตอนนั้นเนี่ยเรามีจี้ไฟในหลุม สิบ ใบประมาณนี้นะ สมมตินะ แล้วเราจะใช้อุกามอสโจมตี โดยท่าแรกของเขานะครับแล้วก็จะเอาจี้ไฟสิบใบจากหลุมเราเนี่ยกลับเข้า deck หมดเลย แล้ว ดาเมจ ก็จะเพิ่มขึ้นใบละยี่สิบก็คือสิบใบก็จะอ่าถ้าสิบใบก็คือสองร้อย ดาเมจ บวก base เขาอีกยี่สิบบวกก็เป็นสองร้อยยี่สิบ ดาเมจ อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เอาจี้ทั้งหมดในหลุมมากลับเข้า deck แล้วให้โกคาซารุโจมตีต่อในครั้งต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นตัว combo กันโกคาซารุทิ้งจี้อุกามอสเอาจี้กลับเข้า deck ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวโจมตีของเราสองตัวนี้นะครับ ต่อไปเป็นตัวตรงกลางครับบีดารุนะครับผมอันนี้ก็เป็นเอาไว้ใช้ support นะครับ ก็ใช้ความสามารถเขานะครับใช้ได้หนึ่งครั้งใน turn ฝ่ายเรานะครับจั่วการ์ดจาก deck จนมือครบห้าใบนะครับอันนี้ก็เอามาหาลูกอมประหลาดอะไรอย่างเงี้ยก็ เอามาเติมเติมมือนั่นแหละครับผม นะฮะตัวบีดารุเนี่ยก็อนาคตน่าจะเจอเขาบ่อยนะครับบีดารุ นะฮะ เป็นการ์ดโปเกมอนที่เราใช้งานทั้งหมดใน deck นี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปพูดถึงการ์ด item อีกนิดนึงนะฮะ ก็มีสองใบนี้นะฮะมีลูกอมประหลาดกับ Energy Recycle นะครับลูกอมประหลาดเนี่ยแน่นอนว่า deck โกคาซารุเนี่ยเป็น deck ร่างสองเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ลูกอมประหลาดในการแปลงร่างเป็นโกคาซารุนะอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ต้องใส่อยู่แล้วนะ สำหรับลูกอมประหลาด เรามาพูดถึงใบขวาเลยครับ Energy Recycle นะครับผมเลือกการ์ดพลังงานพื้นฐานจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเรานะครับสูงสุดห้าใบให้ฝ่ายตรงข้ามดูแล้วก็กลับเข้า deck อันนี้ก็เอามารีจี้นั่นแหละใส่ deck เพื่อให้โกคาซารุโจมตี เปิดห้าใบบนแล้วเจอจี้ได้มากที่สุดก็ประมาณนี้เลยสำหรับ deck โกคาซารุนะฮะก็วิธีการเล่นไม่มีอะไรมากครับแค่แปลงร่างเขาให้ได้ก็พอนะครับผม ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับเพราะว่าการโจมตีทั้งสองตัวทั้งโกคาซารุกับอุกามอตวีเนี่ยใช้แค่จี้เดียวเท่านั้นเองคือจี้ไฟนะฮะก็โจมตีได้แล้วนะครับผม ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับดวงในตอนนั้นนะครับว่าเราจะเปิดห้าใบบนแล้วจะเจอจี้กี่ใบนะครับ เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะฮะไปดูกันเลย มาดู gameplay กันครับผมฝ่ายตรงข้ามเป็น deck อาร์เซอุสนะครับ แล้วก็อาร์เซอุสนะครับเป็นฝ่ายเริ่มก่อน วางเมสซอนที่ bench นะครับติดจี้น้ำไปที่เมสซอนที่ bench แล้วก็จบ turn นะครับมาฝั่งของโกคาซารุนะครับวางบิปป้าที่ bench นะครับอีกหนึ่งตัว ใช้ควิกบอล เอาฮิโกซารุนะครับขึ้นมาวาง bench นะครับ ติดจี้ไฟไปที่ฮิโกซารุนะครับแล้วก็ จบ turn นะฮะ มาฝั่งของอาร์เซอุสนะครับวางอาร์เซอุส V ที่ bench นะครับติดเครื่องรางยักษ์นะครับไปที่อาร์เซอุส V แปลงร่างจิมิเลียนนะครับ search เทรนเนอร์หนึ่งใบ เอาควิกบอลนะครับขึ้นมา แล้วก็เหมือนจะใช้เลยนะฮะ ใช้ควิกบอลนะครับ เอาอาเซอุส V นะครับ วาง bench นะ แล้วก็ตะข่ายจับคืนนะครับผม ยกจิมิเลียนขึ้นมือนะครับ เอาเมซอนขึ้นไปแทนนะ วางเมซอนที่ bench นะครับ แปลงร่างจิมิเลียนนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ search เทรนเนอร์หนึ่งใบ เอางานวิจัยศาสตราจารย์นะครับขึ้นมา แล้วก็ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับ ทิ้งหมดมือโจใหม่เจ็ดใบ ใช้เลเวลบอลครับ เอาเมซอนนะครับ มาวาง bench แล้วก็ควิกบอลอีก ใบหนึ่งอะ เมซอนนะครับ อีกหนึ่งตัวมาวาง bench แล้วก็ retreat จิมิเลียนลงมานะครับ เอาเมซอนขึ้นไปแทงนะฮะ แล้วก็ผ่าน turn ครับผม มาฝั่งของโกคาซารุนะฮะ แปลงร่างบีดารุนะครับ ติดจี้ไฟไปที่ฮิโกซารุตัวหน้า แล้วก็ควิกบอลครับผม เอาฮิโกซารุนะครับ ตัวหนึ่งวางมาวาง bench นะฮะ ใช้ความสามารถบีดารุนะครับ จั่วการ์ดจั่วบนมือครบห้าใบ วางฮิโกซารุอีกหนึ่งตัวที่ bench ครับผม ใช้เครื่องหอมวิวัฒนาการ เอาบีดารุนะครับ อีกหนึ่งตัวมาแปลงร่าง ใช้ความสามารถบีดารุอีกหนึ่งตัวนะครับ จั่วการ์ดจั่วบนมือครบห้าใบ เหมือนจะยังแปลงร่างไม่ได้หรือเปล่า ติดลูกโป่ง ไปที่บีดารุหนึ่งตัวนะฮะ ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับ ทิ้งบทมือจั่วใหม่เจ็ดใบ ติดลูกโป่งอีกหนึ่งใบไปที่ บีดารุนะครับ แล้วก็โจมตีนะครับผม สามสิบ ดาเมจนะฮะ แล้วก็ทิ้งจี้ที่ติดอยู่ที่ตัวเองนะฮะ น็อกเอาท์ยังไม่ได้นะครับผม กลับมาฝั่งของอาร์เซอุสนะฮะ ใช้เลเวลบอลครับ เอาจิมิเลียนนะครับขึ้นมา แปลงร่างจิมิเลียนนะครับผม แล้วก็ search เทรนเนอร์หนึ่งใบ เอาตะข่ายจับคืนนะครับขึ้นมา แปลงร่างอาร์เซอุส V Star นะครับ แล้วก็ใช้ท่า V Star เลยนะครับ search การ์ดสองใบจาก deck นะครับ ขึ้นมือครับผม แปลงร่างอาร์ซิอุส V Star นะครับ แล้วก็แปลงร่างอิทิเลียนควิกชูเตอร์นะครับที่ bench แล้วก็ใช้ความสามารถควิกชูเตอร์นะครับยิง ยี่สิบ ดาเมจไปที่ฮิโกซารุ ที่ bench นะครับ ติด double เทอร์โบจี้นะครับไปที่ อินทิเลียนนะครับควิกชูเตอร์แล้วก็เข็มขัดแห่งความแน่วแน่นะฮะ ใช้ตะข่ายจับคืนนะครับเอา จิเมเลียนนะครับขึ้นมือ แล้วก็เอาอินทิเลียนนะครับขึ้นไปแทน วางเมสซอนที่ bench ครับแปลงร่างจิเมเลียนนะครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะ search เทรนเนอร์หนึ่งใบ เอางานวิจัยศาสตราจารย์ขึ้นมาครับ ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับทิ้งหมดมือโจใหม่เจ็ดใบ โจมตีนะครับผมห้าสิบ ดาเมจคูณสองเป็นหนึ่งร้อยนะครับ take ไพ่ไปหนึ่งนะครับผม ทางฝั่งของโกคาซารุนะครับใช้คิบานะนะครับผมเมื่อมีโปเกมอนเราน็อกเอาท์ใน turn ที่แล้วนะครับผมสามารถเอาจี้พื้นฐานมาติดโปเกมอนเราหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ search อะไรก็ได้นะครับจาก deck หนึ่งใบ ใช้เครื่องหอวิวัฒนาการนะครับเอาโกคาซารุขึ้นมา ใช้ลูกอมประหลาดนะครับแปลงร่างโกคาซารุ ใช้คลิกบอลครับ เอาบิป้านะครับขึ้นมาวาง bench ใช้ความสามารถบีดารุนะครับ จั่วการ์ดจนบนมือครบห้าใบ แล้วก็โจมตีนะครับเปิดดูห้าใบบนสุดนะครับผม ดาเมจเพิ่มขึ้นตามจี้นะครับที่เจอคูณแปดสิบก็สามใบก็สองร้อยสี่สิบนะครับน็อกเอาท์ไปนะครับ take ไพ่ไปหนึ่งส่วนการ์ดที่เหลือที่ไม่ใช่จี้เอากลับเข้า deck แล้วสับนะครับผม ทิ้งแค่จี้เนาะ มาฝั่งของอาซิอุสนะครับ ใช้เลเวลบอลครับ เอาโนกจินะครับขึ้นมา ติดจี้น้ำไปที่อาซิอุส V Star ครับ ใช้คำสั่งบอสนะครับเอาบิปป้านะครับ ขึ้นมา แล้วก็วาง stadium ที่พังทลายนะครับตอนนี้ bench ทั้งสองฝั่งจะเหลือแค่สี่ตัวนะฮะ ทำให้ฝั่งของโกคาซารุนะครับจะต้องเลือกโปเกมอนทิ้งไปหนึ่งตัวนะฮะ เอาบีดารุนะครับทิ้งไป แล้วก็อาซูจบ turn นะครับมาฝั่งของโกคาซารุนะฮะ ติดจี้ไฟไปที่ฮิโกซารุนะครับแล้วก็เชือกหลบหนีนะครับ ให้ฝั่งตรงข้ามนะครับเอาโปเกมอนจาก bench ขึ้นมานะครับแล้วฝั่งเราก็ค่อยค่อยขึ้นไปตามนะครับ แล้วก็ใช้ Energy Recycle นะครับ เอาจี้พื้นฐานนะครับ จากหลุมมากสุด ห้า ใบเข้า deck ครับ แล้วก็ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับ ทิ้งหมดมือโจใหม่ เจ็ด ใบ แล้วก็โจมตีนะครับผม เปิด ห้า ใบบนนะครับผม สี่ ลูกนะครับผม ดาเมจ น็อกเอาท์ได้แน่ๆนะครับ น็อกเอาท์เบนซอนไปนะครับ take ไพ่ไปหนึ่ง ฝั่งของอาเซอุสครับ ใช้แมรี่นะผม ทั้งสองฝั่งเอาการ์ดบดมือครับ ไว้ใต้ deck นะครับ แล้วก็คนใช้จั่วห้าฝ่ายตรงข้ามจั่วสี่ แปลงร่างอินทิเลียนนะครับ search เทรนเนอร์ สองใบครับ เอาความใส่ใจของเซเลนนะครับ สองใบขึ้นมือ ติดจี้น้ำไปที่อินทิเลียนนะครับผม แล้วก็ผ่าน turn นะครับ ไปฝั่งของโกคาซารุนะครับ แปลงร่างบีดารุนะครับ ติดจี้ไฟไปที่บีดารุ ความสามารถบีดารุนะครับ จั่วการ์ดจงไปมือครบห้าใบ ใช้คลิกบอทครับ เอาอุกามัตวีนะครับขึ้นมา ความสามารถบีดารุอีกตัวหนึ่งครับจั่วการ์ดให้ครบห้าใบ ลูกอมประหลาดครับ แปลงร่างโกคาซารุที่ bench แล้วก็โจมตีนะครับ เปิดห้าใบบนครับผม เหมือนจะมีจี้แค่สองใบนะครับผม ทำให้ damage เป็นที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ยังน็อกเอาท์ไม่ได้นะฮะ ทางฝั่งของอาเซอุสครับ ใช้ความใส่ใจของเซเลนนะครับผม เอาโปเกมอนไร้สีที่มี damage อยู่นะครับ เอาขึ้นมือหมดเลยนะครับ แล้วก็เอาอินเทเลียนนะครับ ขึ้นไปแทน ติดจี้น้ำไปที่อินทีเลียนครับ วางอาซูวีที่ bench ใช้คลิกบอลครับ เอาโนโกจิขึ้นมา แล้วก็โจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบ damage damage คูณสองนะครับ เป็น สองร้อยสี่สิบ น็อกเอาท์ไปนะครับ แล้วก็วาง ยี่สิบ damage ไปที่โกคาซารุที่ bench นะครับ take ไพ่ไปหนึ่ง ฝั่งของโกคาซารุครับ วางโอโกมัตวีนะครับที่ bench ติดจี้ไฟไปที่อูกามัตวีนะครับ แล้วก็ใช้ความสามารถบีดารุนะฮะ โจการ์ดโจบนมือครบห้าใบ ใช้ไฮเปอร์บอลครับ retreat นะครับ เอาอุกามัตวีขึ้นมา ความสามารถบีดารุนะครับ อีกตัวหนึ่งจั่วการ์ดให้ครบห้าใบ แล้วก็โจมตีนะครับท่าแรกนะครับ เอาจี้พื้นฐานจากหลุมนะครับกลับเข้า deck ทั้งหมดเลย แล้วก็ damage คูณ ยี่สิบ ตามที่เข้า deck นะครับ ประมาณ สองร้อย กว่า damage นะครับน็อกเอาท์ไปนะครับ take prize ไปหนึ่งนะครับผม ฝั่งของอาร์ซิอุสนะครับแปลงร่างอาร์ซิอุส V Star นะครับ แล้วก็ใช้คิบานะนะครับ เมื่อมีโปเกมอนเราน็อกเอาท์ไป turn ที่แล้วนะครับ เอาจี้พื้นฐานมาติดโปเกมอนเราหนึ่งตัวแล้วก็ search อะไรก็ได้นะครับหนึ่งใบ ติด double เทอร์โบจี้นะครับไปที่อาร์ซิอุส V Star แล้วก็โจมตีนะครับผม หนึ่งร้อยแปดสิบ damage นะครับ แล้วก็ search จี้นะครับ จาก deck มาติดโปเกมอน V เราได้ สามใบนะครับ ตามชอบ มาฝั่งของโกคาซารุครับ ติดจี้ไฟไปที่อุกามัต V นะครับ แล้วก็ retreat นะครับ เอาโกคาซารุนะครับ ขึ้นมา แล้วก็โจมตีนะครับผมดูการ์ดห้าใบบนนะฮะ อือหือ ทั้งห้าใบเป็นจี้หมดเลยนะครับ ก็ damage สี่ร้อยนะครับน็อกเอาท์ไป take prize ไปสองนะครับ ฝั่งของอาร์เซอุสนะฮะ โจมตีนะครับผมสองร้อย damage นะครับน็อกเอาท์ take prize ไปหนึ่งนะฮะ มาฝั่งของโกคาซารุนะฮะใช้ลูกประหลาดนะครับผมแปลงร่างโกคาซารุนะฮะ แล้วก็น่าจะโจมตีเลยไหม ตอนนี้เขาน่าจะรีด deck ออกมาหมดแล้วนะ เปิดห้าใบบนนะครับ ก็มีสี่ลูกนะครับ แปด สี่ สาม สอง สามร้อยยี่สิบ damage นะครับ ก็น็อกเอาท์ไปนะครับ แล้วก็ฝั่งของโกคาซารุเป็นฝ่ายชนะนะครับ สำหรับโกคาซารุเนี่ยก็เป็น deck ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับที่โจมตีแรงนะครับ แต่ damage ที่แรงนะครับ ก็แลกกับการที่เราต้องสุ่มนะครับ สุ่มความรุนแรงนั้นนะครับ ว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับ แต่ว่า damage สูงสุดเนี่ยก็คือ สี่ร้อย นะครับ แล้วก็ damage ต่ำสุดคือศูนย์นะครับผมก็ช่วงแรกนะครับ damage อาจจะยังแบบแกว่งๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าหากว่าในช่วงหลังๆเนี่ยเรารีด deck ดึงการ์ดอะไรที่แบบไม่ใช่จี้อ่ะจนแบบใน deck เหลือแค่จี้เยอะๆอะไรเงี้ยก็ จะทำให้โกคาซารุนะครับสามารถตี damage ออก สามร้อยยี่สิบ สี่ร้อย ได้นะครับผมสามารถน็อกเอาตัวใหญ่ได้แบบ ได้ได้เลย นะครับผมแต่ว่าอันนั้นก็คือช่วง late game แล้วอะเนาะ นั่นแหละฮะ deck นี้ก็ความไม่แน่นอนก็มีเหมือนกันนะครับเพราะว่าการโจมตีเขาเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าการันตีว่าที่ สี่ร้อย ไม่ใช่ทุกครั้งไปนะครับว่าจะโจมตีน็อกเอาท์ตัวใหญ่ได้ทุกครั้งไปก็มีความแกว่งอยู่นะครับผมอันนี้ก็ต้องพยายามยื้อให้ถึง late game แล้วก็รีด break ให้มันเยอะที่สุดนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับโกคาซารุนะ ท้ายคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมมาด้วยนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ